สองคนไม่มีลูกชายด้วย เอ้า ไอ้หนู ถามจริงก็ยังมีแฟนกันไหมลูก
อยากมีแฟนไหม ตอนแรกยากตอนนี้ไม่ยากแล้ว ไม่อยากจ้ะ
ไม่ยากใช่ไหม เอ้า ถ้าเกิดพระองค์ขอไงก้าวกระหม่อมยกให้เพียค่ะ
ดีเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ ข้าขอน้องสร้อย ให้แต่งงานกับเสียงสาร ส่วนเจ้าสวยขอให้เป็นคู่แต่งงานกับไกรสอนลูกข้าก็แล้วกัน
ถ้าเป็นสร้อยผมไม่ให้
อ่ะ
มี
สร้อย สร้อยไม่ว่างเหรองั้นขอเป็นสวยก็แล้วกัน
ถ้าเป็นสวยนี่ กูไม่ให้
เหลืออีสมสี่เอาไหม
โอ้โหมึงใช้กูเอาผีไปเผาเหรอ
กระผมมองอยู่ด้านล่างตั้งนานแล้วท่านเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ถูก
จะมาขอลูกสาวของชาวบ้าน
ใช่
ถามเขาหรือยังแล้วเขามีคู่หรือยัง
แน่นอน
อ้าว เขายังไม่ได้แต่งงานเลยเจ้าเป็นใคร
ผมเป็นแฟนเขาไง
ก็แค่เป็นแฟนยังไม่ได้แต่งงานเป็นฉันผัวเมียกันเลยจะมา
เมื่อคืนเพิ่งเป็น
อะไรเป็นไร มันคือเป็นไร
อ้าวเมื่อเมื่อเมื่อคืนยังไงเมื่อเมื่อคืน
เมื่อคืนเมื่อคืนยังไปอยู่ด้วยกันอยู่เลย
เออ
อยู่ด้วยกันกี่ทุ่ม
สี่สี่ทุ่ม
สี่
อ่ะหลวงสด
เอ้า
นี่ถ้าเป็นพ่อภาษาอะไรเดี๋ยวปล่อยให้ลูกสาวอยู่กับผู้ชายสี่ทุ่ม
เอ้า พระองค์ไม่ใช่ข้าเก้าม่อมไม่รู้เก้าม่อมก็กำลังนัวอยู่กับอีซี่อยู่นะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันไกลสอนพระวิเสียงสาร
พระเจ้าค่ะ
ลูกทั้งสองถูกใจลูกของหลวงสดหรือไม่
ถูกใจพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ถูกใจพระเจ้าค่ะพระบิดา
หากแม้ถูกใจ เขายืนยันว่าเขามีคู่ครองแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันก็ถือเสียว่าเรื่องนี้เป็นโมฆะหากแม้ถ้าต้องการสวยกับสร้อยเป็นคู่ครองจริงแล้วเราก็ เรามาพนันกันไหม
พนันสิ่งใด
เฮ้ย
ภายในวังหลวง เขามีพิธีเลือกคู่ คือการขี่ม้าชิงธง
อืม
หากชายใด ได้ธงไปเป็นเครื่องคู่ครองชายนั้นจะได้แต่งงานกับสาวสองคนนี้
แล้วผมต้องแข่งกับใคร
ก็นี่ไง สุภาพบุรุษนั่งหล่อสองคนเนี่ยลูกเราเอง
เฮ้ย
ไอ้แสน
ไอ้ไก่สอน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
จำมึงได้
ไอ้แสน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆดิ
มึงมึงมึง
ใจเย็น
ใจเย็นๆเอาเลยเหรอ
มึงมึงฆ่าพ่อกู
ใจเย็น
เอา
ใจเย็นๆไอ้สอนจะเอาใช่ไหม
หาไว้
ใจเย็น
ใจเย็น
มึงมึงฆ่าพ่อกู
ๆมึงแหละทำไอ้สอน
กูบอกว่าอย่าไงกู
มึงฆ่าพ่อกู
มึงนั่นแหละ
มึง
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 มึงนั่นแหละ
มึงฆ่าพ่อกู
เฮ้ยใจเย็น
มึงนั่นแหละ
ใจเย็น
มึงฆ่าพ่อกู
มึงนั่นแหละ
มึงฆ่าพ่อ
มึงเจอกู
อย่า
กู
แน่
มึงมึงฆ่าพ่อกู
อย่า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 
องค์พระเจ้าข้า
อย่า
เอ้ย
เรื่องของเด็กพระองค์อย่ามายุ่งเลยนะเรา
อย่า
เอ้ย
อย่า อย่า
อย่า
อย่าอย่า
อย่าอะไร อย่าอะไร
อย่าทิ้งเจ๊นะเติ้ล
โอ้ย ไอ้เจ้าตอนแรกมันมันแล้วกูนี่
เสร็จพ่อรอจังหวะนี้มานานแล้วใช่ไหม
ชอบส่งให้
เฮ้ยใจเย็นดิวะ
มึงฆ่าพ่อกู
แม่เอาเยอะ
นี่มึงรักกันแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ใช่กูก็เป็นเพื่อนกันเหมือนกันเดิมนั่น
มึงทิ้งกูแล้วเหรอ
มันเดิมเดิมเดิมเลย
ไอตัวหลังมันพูดอะไรอ่ะ
อะไร
พูดอะไร
ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมไง พวกมึงนี่ก็ท่าแป๊กแป๊ก
มึงไล่แสนมากกว่ากู
ไม่จริงไม่จริง มึงพูดอย่างนี้มึงยังมีเรื่องกูใช่ไหมแม่งกูจัดเอง
เดี๋ยว
เอาไง
มึงเข้ามา
มึงเอาไง
เดี๋ยว
มึงเอาไง
เดี๋ยว
เข้ามาสิวะ
มึงเอาไง
มึงเข้ามา
มึงเอาไง
มึงใจเย็น
มึงเอาไง
ใจเย็นมึงใจเย็น
มึงเข้ามาเลยไอ้อ้วนไอ้ไอ้ทิพแตก
เดี๋ยวมึงเจอน้องกู
มึงว่าพี่กูเหรอ
มึงทำไมมึงทำไม
มึงจะเอายังไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงทำอะไรมึงทำอะไร
ทำไมไปไวจัง
มึงใจเย็นพูดรู้เรื่อง
มึงว่าพี่กูทำไมอ่ะ
แล้วทำไมล่ะกู
แล้วมึงทำไมอ่ะ
เฮ้ยน้องใจเย็นน้อง
มึงมึงแน่มากเหรอมึงเข้ามาเลยถ้าไม่เป็นเจ้านะแม่งกูซัด
กูไม่ได้กลัวมึงนะ
อ้าวมึงพูดอย่างนี้มึงไงทำไม ทำไม
พี่กูนะ
โอ้ยลิ้นแข็ง
เฮ้ยไม่ไม่ทัน
ห้ามกูสิ ชิบหาย
ชิบหาย
เฮ้ยพ่อ
เจมส์
พระเจ้าค่ะ
เรื่องนี้ ปล่อยให้เป็นเรื่องของเราสองคนจะดีกว่า
อ้าวทำไปทำไมเฮียลิเกกระเทยนี่ว่า นี่มึงเล่นกันไม่เหลือเขาคงเดิม
ยังไงกันเนี่ยลูกมันเกิดอะไรขึ้น
เข้าวันนี้
มึง
ต้องการแฟนกูมึงเหมือนลิเกอัมพวาผสมบ้านโป่งนะมึงอะ
มึงดูหัวกูดิ หัวหมอยมันหัวหมาเนี่ยแม่งดูดิ หาพวกมึงเนี่ยกูเหนื่อยแค่ไหน
มึง
บ๊อบเทบ๊อบเท
มึงเหมือนลิเกอัมพวา
ทำไมวะ
เสียงเนิร์ๆแล้วผสมบ้านโป่งหน่อยๆอ่ะ
เอากูคนที่นี่
คนที่ไหน
เนี่ยบ้านกูเล็กรางผลไม้
อ๋อมึงคนที่นี่ล่ะ
เออ
มึงรู้จักกับเจ้าของบ้านเหรอ
แม่กู
เอาเจ้าของบ้านแม่มึง
แม่กูเลย
บอกแม่มึงจ่ายค่าไฟด้วยน้ำในห้องน้ำไม่ไล่
เนี่ยแม่มึงเนี่ยเนี่ยแม่
เนี่ยแม่กู และนี่พ่อกูด้วย
เขาชื่ออะไรแม่มึงชื่ออะไร
เล็กไง
แล้วพ่อ
พ่อใหญ่
โธ่
ปู่มึงชื่ออะไรปู่มึงอะ
ปู่เหรอกลางๆไม่เล็กไม่ใหญ่
โอ้โห
ได้ถ้าเป็นมึงกูสู้ใจขาด
เอ้ยกูก็สู้มึง
เออใจเดี๋ยว
ใจเย็นนะ
กูช่วยมึง
ได้
มึงด่ามันเลย กู support มึงให้
ถ้าเป็นคนอย่างมึงกูสู้ใจขาดอยู่
แล้ว
มึงจะขี่ม้าแข่งกับกูเหรอ
เออมึงก็ขี่หมูมาเลยบอกมันนะบอกมัน บอกมัน
ใจเย็นนะ
มึงจะสู้กับหมูกูได้หรือเปล่า
เออ
ไอ้ม้าขาสั้น
จริงอ้วนด้วย
บอกกันไป
ด่ากูเยอะ
ไอ้หมาอ้วน
บอก
ด่ามัน
ไอ้ม้าอ้วน
มา
มึงอะเตะหน้ากูอะ
เออ
ไม่พ้นหัวเข่ามึงเลย
จริง
มันด่าพี่อะ
ไอ้ม้าโดนเลย
มันด่าพี่อ้วนอะ
เอ้ยมึงอย่าแซวมึงอย่าแซวอย่าเพิ่งเล่นเดียวก่อนอย่ามั่วดิ มึงบอกมันว่า มึงบอกมันสิ
บอกว่า
มึงสู้กูไม่ได้หรอก
มึงสู้กูไม่ได้หรอก
ไอ้ม้าโดเรมอน
ไอ้ม้าโดโดเรมอนอะไรวะ ไอ้ม้าโดเรมอน
เออ
กูขอคำเจ็บๆเลยได้ไหม
โอ้โหได้เลยได้เลยไอ้ซิปแตกทุกตัว
ไอ้ซิปแตกทุกตัว
ขออีก
ไอ้เสื้อข้างปี
ไอ้เสื้อข้างปี
ไอ้กระโปรงลิเกแตก
ไอ้กระโปรงลิเกแตก
เออแดกเข้าไป
เออแดกเข้าไป
ไม่หยุดแดก
ไม่หยุดแดก
มึงเนี่ย
เออ
กูว่าเดี๋ยวพี่น้องคู่นี้แวะต้อยกันก่อนแน่
กูเป็นเพื่อนกัน
ถ้ามึงอยากจะแข่งกับกูแล้วก็มึงขึ้นม้าเถิดใครเป็นผู้แพ้ก็หลบในเส้นทางรักนี้ถ้าใครชนะ เอาผู้หญิงไปเลย
งั้นมึงกับกูเจอกันไปน้อง
มึงกับกูเจอกัน
มึงเจอกูว่าพี่กู
ไอ้นี่แม่งเหมือนคนที่ไหนไม่รู้วะ
มันจะได้เรื่องไหมเจ้าพี่
ไม่ต้องห่วงลูกเราขี่ม้าเก่งอยู่แล้ว
สนุกแน่ๆเลยสนุกแน่ๆเลย
จะสู้ได้ไหมเนี่ย
สองคนเพื่อนผมเก่งอย่างนี้
เราสองคนต้องเอาใจช่วยนะ ได้
เอาล่ะพี่หนูจะเชียร์ใครใครชอบใครเชียร์ใครนะวะรู้เปล่า
หมาตัวแรกมาดูกันเลยครับนี่หมาของเจ้าแสนโอ้โห
ตัวเองสู้ๆนะ เขาเป็นกำลังใจให้นะ
นี่
ค่อยๆขี่ลูกค่อยๆขี่
โอ้โหนี่พยศนะดูครับนี่
เป็นไงอันนี้ลุกเลยช่างลุกเลยช่าง
หมาตัวแรกนี่มีแต้มต่อแล้วครับต่อให้สามหนึ่งครับนี่ ไอ้จะเฮ้ยนั่นแหละนี่ กิ๊บเก๋
นี่ดูดูดู
เป็นไงดู ดูดูเอวดูเอว
สู้ลูกเราไม่ได้แน่
คนอะไรใช้พุงร้อนดูนะ
ดูสิเนี่ยแค่ประคองเข็มขัด
โอ้โหเอวเอวเอวมา
เคยเห็นภาพพุงกระเพื่อมไหม
นี่นี่ถ้าเกิดแตกอีกกูช่วยรู้นะ
นี่ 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 อันนี้
นี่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 เป็นไง
มาแล้วครับ
เป็นไงเป็นไง
หมาตัวแรกผ่านไปมาดูหมาตัวนี้ครับโอ้โห หมาโอป้า
สู้ๆนะ โอ้โห โอ้เท่จะมัดเลย
นี่ จะ เฮ้ย
เยอะ เยอะเยอะ
โอ้บ้าบอ
อุ้ยหมาเอวดีว่ะโย
แน่ น่ารักเหลือเกิน
ไอ้ห้าหมานี่ใส่นะเก่งกว่าหมาตัวเนี้ยดูดิเล่นหน้าเล่นตา
เฮ้ยแน่อ้าว
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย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 
เน่
อื้อ
ผมบอก
โอ้โห
หัวหมอนะหนู หัวหมอจะรุ่นเลยลูก
สงสัยม้าจะเป็นตะคริวครับตัวนี้
เก่งมากพ่อ
มาดูอีกตัวนึงครับนี่ ม้าสูงโปร่งครับ
นี่ไกลสอนลูกพ่อ
มาแล้วแป๊ะยิ้ม
กำยำล่ำสันลูกเรา
อ๋อเหรอ
ไอ้หนู
ไม่ใช่แป๊ะยิ้ม
โอเคมันยิ้มหวานดี
ยิ้มยิ้มเนี่ย
เข็มขัดมึงจะถึงเป้าอยู่แล้วนะตั้มจังวะ
ไอ้หนู โชว์เอวให้มันได้รู้สิลูก
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องกลัว โอ้โหระวังน็อตหลุด
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ย
ติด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 ไอ้ห้าเพิ่งเคยเห็นหมีขี่ม้าเอ้าเจ๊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  โตเป็นควายนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นไง
โอ้โห
เป็นไง เป็นไงแล้ว
มาดูม้าตัวนี้ครับนี่
ลูกเราขายงานน่าดู
สะบัดสะบัด
ส่ง ส่งมาจากนาวิกโยธินจากสัตหีบครับมือตัวนี้
จังหวะลูกเอาจังหวะด้วย มาตัวนี้ล่อดูนี่ฟันม้าข้าวตัวเลยลูก มาไปนะจะมาจะมาจะมาเฮ้ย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 ไอ้ห้ามาเอวดีทุกตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปจะเฮ้ยเฮ้ยไปไปลูกยาวเลยยาวเลยเฮ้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 ย
โอ้โห เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้โอ้เอ้ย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 
ช้าช้ามาดูอีกตัวนึงครับหมาตัวนี้ไม่ธรรมดาอัน
เออ
เสียง
แน่
ขอมั่งสิ
เบา
เอ้ย
ขอมั่งสิขอมั่งสิขอมั่งสิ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 มั่ง
เอ้ย โอ้โห
I will survive I will best survive Oh my Lord said it I said it gonna get away I will Lord see the world can be will be way hey
ไอ้โจ้มึงจะบวชเลยนะไอ้โจ้
ขอเบียดก่อนได้เปล่า
คนบวชทำห้าอะไรอย่างงี้เนี่ย
อยากเบียดก่อน
อย่ามาให้เล่นลิเกไหมเลยจะแก้จะตายอยู่แล้วยังเสี่ยงนี่อีก
ไม่ไม่เอา
ไปนะ
ไม่เอานะ
ไม่เอา
เพลินไปหน่อยขอโทษที
ไม่ต้องเพลินมา ตอนนี้ธงประจำที่แล้วใครชิงธงได้ได้ลูกสาวกูไป
เพลินไปหน่อยจ้า สู้เขาน้อง
หมาตัวแรกมาแล้วคือหมาของไอ้แสนนี้เป็นไง
ใคร
หมาตัวที่สองตามมาเลยเข้าที่ ตัวที่สามตัวที่สี่ เอาละ
สู้เขาลูก
เดี๋ยว กูให้สัญญาณใครชิงธงได้ก่อนคนนั้นเป็นผู้ได้ลูกสาวกูไปถ้าเกิดพร้อมแล้วหนึ่ง สอง สาม
สู้เขาน้อง
ไปไปอุ้ยไปวิ่ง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 เออเออเออไปลูกไปไป
พี่แสนสู้ๆไปเลยพี่
สู้เขาน้อง
เจ้าเจ้าวิ่งไปลูกวิ่งไปลูกวิ่งไป
สิงพี่แสน
เฮ้ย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 
วิ่งไป
แสนควบอีก
เอาโหเร็วมาก
พ่อบอ
โอ้โหมาวิ่งเร็วมาก
สู้ๆ
ไป
ลุ้นหน่อยตามไปลุ้นเอาเฮ้ยเร็วมาก
ไปลุกไปอย่าอย่าหยุด มึงอย่าหยุดลุกมึงไป กูเนี่ย เอาใจเอาใจสู้ เห็นวิ่งอยากวิ่งมั้ง อายจังเลย
สู้เขาน้อง
ไปกันต่อครับ
ไปลูกไป
เป้าหมายคือ
อย่าให้มันแซง
ใครได้ธงมาก่อน
สู้ๆนะ
จะมีรางวัลครับ
มันตีคู่อีกแล้วเนี่ย
พี่สิงห์แล้ว
มันไปแล้ว
พี่แสนตามไม่ทันพี่แสน
ตามไปดูแล้วตามไปดูตามไปดู